สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ดทุกคนทุกท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะครับเนาะหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขนะครับนะอ่าเนาะมาเจอตู้คำมื้อนี้ก็อยู่ห้องคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ามาเจอก็มีอ่าสิ่งดีๆมาแนะนำพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ลองเบิ่งกันเนาะนั่นก็คือ สบู่พี่น้องอ่านี่ สบู่ขมิ้นสมุนไพรนะครับนะทุกคนใช้ได้ใช้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เนาะดับกลิ่นตัวได้ดีเนาะดับกลิ่นตัวได้ดีมากๆเลยครับสำหรับสบู่ขมิ้นสมุนไพรสูตรนี้นะครับนะอ่าแล้วก็เรื่องฝ้า เรื่องฝ้าพี่น้องฝ้านี่ก็หายกระจางหายนะครับนะอ่าหน้าก็จะนิ่มผิวทำให้ทำให้ผิวนิ่มนะครับนี่ต้องก้อนนี้เลยสบู่ขมิ้นสมุนไพรเนาะเพียงก้อนละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพียงก้อนละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองแต่ถ้าคนไหนสั่ง สาม สี่ หรือถึงห้าก้อนขึ้นไปตู้คำจัดโปรให้เลยนะครับนะจัดโปรให้เลยอ่าก้อนละห้าสิบบาทนะครับผมนะส่งถึงที่นะครับนี่เอาไปลองใช้ลองดูลองไม่ผิดหวังเนาะอ่าตู้คำพูดอย่าเพิ่งเชื่อตู้คำครับต้องลองด้วยตัวเองนะครับผมนะอ่าลองดูลองดูนะครับลองด้วยตัวเองถึงจะรู้และถึงจะเชื่อว่าตู้คำพูดจริงนะครับเนาะ นี่ก็ฝากด้วยพี่น้องอ่าเพียงก้อนละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองก้อนเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองเนาะอ่าแต่ถ้าคนไหนสั่ง สี่ห้า ก้อนขึ้นไปตู้คำให้ก้อนละห้าสิบบาทส่งถึงที่ส่งถึงที่พี่น้องเอ๋ยนะลองดูพี่น้องลองไปใช้ดูอ่าของไม่ถึงของไม่ถึงหน้าบ้านตู้คำไม่รับตังค์เนาะไม่รับโอนมาเลยพี่น้องเอ๋ย ส่งถึงที่นะ เพียงแค่ อ่า เขียนที่อยู่เบอร์โทรเนาะลง Facebook หรือ Messenger ส่งมาหาตู้คำหรือไลน์ตู้คำก็ได้เนาะนี่แหละพี่น้องเอาฝากน้ำแน่และไม่ต้องห่วงของเรายังมีเยอะพี่น้องนี่เนาะนี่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 พี่น้องนี่เห็นบ่เป็นกองลายเลยนี่แม่นเบิร์ดนี่พี่น้องเลย ซึ่งเอ่อ ตู้คำก็จะมีออเดอร์ หรือว่า ส่งขึ้นไปทางประเทศลาวเนาะห้าสิบก้อนพี่น้องคือส่งไปให้อีกสาขาหนึ่งเนาะก็คือตู้สีพี่น้องอ่าตู้สีเพิ่นตู้ข้าวเมื่อให้ตอนนั้นก็แป๊บเดียวพี่น้องเนาะก็ทำได้ยอดดีพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ ลองใช้แล้วก็เห็นผลดีเนาะผลตอบรับมาก็โอเคพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจวางใจทุกคำได้พี่น้องเลยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะพี่สาวพี่น้องเอ้ยเนาะพี่สาวของทุกคำนั่นก็คือหรือว่าเอื้อยเนาะภาษาอีสานหรือว่าภาษาลาวก็เอื้อยเนาะภาษากลางๆก็พี่สาวเนาะพี่สาวของทุกคำอ่าเอื้อยฮักพี่ฮักพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางญี่ปุ่นนะครับนะเพิ่นก็ได้อ่าทำ อ่าให้ทุกคำ มี ใช้จ่าย เสริมเนาะก็คือสบู่พี่น้องเอื้อยเพิ่นจัดการให้เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องหลังจากที่ว่าเราติดตามข่าวเนาะ ข่าวเรื่องของ อ่าพระลินกันเลยบัดนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็คืออ่า ยก มาถาม เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ที่ว่าเป็น คนลาวหรือว่าฝั่งลาวหั่นแหละเนาะ คลิปนี้ตู้คำ ให้อยากถามว่าคนลาวคิดยังไงเนาะกับพระ สองพี่น้องพระบัวไลกับพระรินเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นพระลาวนะพี่น้องเป็นพระสปปลาวแต่ว่ามาจำพรรษาอยู่ที่ประเทศไทยเนาะครับเนาะอ่าอยู่วัดป่า อ่า อำเภอขอนแก่นบ่พี่น้องนี่พี่น้องมาเขามาเบิ่งกันเลยเนาะ
ข่าวที่คนลาวกำลังติดตามและก็กำลังเป็นกระแสใหญ่ในปัจจุบันก็คือเรื่องพระสององค์ที่ถูกขับไล่ออกจากจังหวัดอุดรของประเทศไทย
อ่า
การทำทูแซสำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้และสำหรับหัวข้อข่าว
อืม
หลายสำนักก็มีการนำเสนอข่าวนี้ออกไปแล้วเนาะซึ่งว่าข้อมูลก็ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันเนาะซึ่งว่าใน ลาวเฮาเนาะสื่อลาวเฮาก็มีการนำเสนอข่าวนี้เช่นเดียวกันฉะนั้นเนาะหลายคนก็ได้เข้าไปแสดงความคิดความเห็นต่างๆนานาซึ่งว่าเสียงแตกออกเป็นหลายฝ่ายเนาะซึ่งว่าคนลาวติดตามข่าวนี้ค่อนข้างที่จะหลายถือว่าเป็นข่าวที่คนลาวถือเป็นข่าวใหญ่และในปัจจุบันเนาะล่าสุดพาลินที่ว่าเป็นข่าวก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งคลิปในการชี้แจงในตอนท้ายของรายการเนาะ
อ่าอ่า ครับ
เดี๋ยวเราจะมาท้าวความคืนสำหรับท่านใดที่ว่าบ่ได้เบิ่งข่าวหรือว่ายังบ่ฮู้ต้นเรื่องเนาะว่า มีที่ไปที่มาแนวใดสำหรับข่าวนี้เนาะต้นเรื่องก็คือมีพระจากประเทศลาวสององค์ก็คือสองพี่น้องชื่อพระลินและพระบัวไลไปจำวัดที่วัดป่าดอนบ้านเทือนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรประเทศไทยเนาะและก็
โอ้บัตรอ่าแม่แม่
ซึ่งอยู่มาหลายพรรษาแล้วก็เรียกว่าอยู่อยู่มาหลายปีแล้วพระสององค์นี้เป็นพระหนุ่มนักพัฒนาและก็มีแนวความคิดแนวทางปฏิบัติอาจจะแตกต่างจากพระรุ่นเก่าที่ว่าอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลต่างๆเพื่อสื่อสารกับญาติโยมโดยทั่วไปพระลินถือว่าเป็นพระชื่อดังในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรและก็เป็น เป็นที่รู้จักในจังหวัดใกล้เคียงส่วนในลาวอาจจะรู้จักเฉพาะคนบางกลุ่มคันว่าทั่วไปนี่ยังบ่ค่อยรู้จักปานใดแต่ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาบางกลุ่มที่ว่าอยู่ในลาวเนาะณปัจจุบันโซเชียลของพระลินถือว่ามีคนติดตามจำนวนหลายสำหรับแฟนเพจเนาะก็คือหนึ่งล้านสามแสนคนที่กำลังติดตามอยู่และก็ TikTok มีอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน คนอันนี้ถือว่าเป็น พระพระชื่อดังเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าคนทั่วไปอาจจะยังบ่สูงเท่านี้ด้วยซ้ำเนาะอันนี้เป็นเป็นของพระที่มีการสอนธรรมะแต่ว่ามียอดติดตามค่อนข้างที่สูงถือว่าเป็นพระดังสมควรถือว่าเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาและก็มีคนศรัทธาในพื้นที่ค่อนข้างที่จะ หลายซึ่งพระสมัยใหม่เนาะซึ่งพระสมัยใหม่นี่เขาเจ้าก็จะมีการสอนธรรมะทั้งในวัดและก็ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆเนาะเพราะว่าในปัจจุบันนี้การสอนผ่านสื่อโซเชียลถือว่าได้รับความนิยมหลายและก็มีพระที่เป็นเซเลบพระที่เป็นไอดอลแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะหลายเนาะนอกจากนั้นพระลินยังสร้างสาพัฒนาวัดหลายอย่างเริ่มอ่า สร้างสาพัฒนาวัดหลายอย่างแต่ว่าเริ่มมีประเด็นก็คือตั้งแต่พุละตั้งแต่พระลินสร้างทูปทำพญานาคที่สร้างขึ้นด้วยงบเกือบสามล้านบาทอันนี้ข้อมูลจากข่าวจากสำนักข่าวไทยหลายแห่งเนาะว่าเป็นเสียงเดียวกันก็คือมีการสร้างทูปทำพญานาคที่สร้างขึ้นด้วยงบเกือบสามล้านบาทเพียงเพราะว่าไปฝันเห็นหรือว่านิมิตเห็นเศษผ้าที่ว่าเปื้อนเลือดอยู่ในพื้นที่ของการก่อสร้างหรือว่าในโครงสร้างของตัวถ้ำพญานาคซึ่งสร้างความบ่พอใจให้หลายฝ่ายนับตั้งแต่นั้นมาเนาะอิงตามการนำเสนอข่าวจากสำนักข่าวไทยสำนักข่าวไทยแห่งต่างๆเนาะเหตุผลที่พาลินถือเจ้าคณะจังหวัดอุดรฝ่ายธรรมยุทธ์ขับไล่ออกจากพื้นที่เหตุผลแม่นพาลินมีการเคลื่อนไหวที่ขัดต่อแนวทางปฏิบัติของวัดและกะพระในพื้นที่ที่เคยปฏิบัติเนาะที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นต้นการประพฤติปฏิบัติมอมเมาประชาชนด้วยอวิชชาเนาะอวิชชาก็คือพวกไสยศาสตร์ต่างๆโดยการเขียนยันลงตามต้นโตฝ่ามือซึ่งขัดต่อ
อืม
หลักปฏิบัติของพระพุทธศาสนาและก็บ่สังรวม บ่สังรวมระวังต่อการใช้สื่อเนาะผ่านสื่อโซเชียลต่างๆให้เกิดความเสียหายต่อคณะสงฆ์เป็นการประพฤติผิดอย่างร้ายแรงเลยว่าสั่งให้มีการพ้นจากเขตการปกครองพระสงฆ์จังหวัดอุดรฝ่ายธรรมยุทธ์กำหนดภายในเจ็ดวันก็คือให้ออกจากพื้นที่เนาะซึ่งว่าในปัจจุบันกับ
ไปซื้อข้าวมันไก่กินวะ
หลายคนก็น่าจะเห็นข่าวนำกันแล้ว
เรื่องเดี๋ยวออกไปด้วย
คือตอนนี้เนาะพาลินถือว่าเป็นข่าวเนาะเป็นข่าวอยู่ใน
แป๊บหนึ่งรอด้วย
โทรทัศน์หลายบอนเนาะในปัจจุบันก็ได้กลับมา
ปืนเอามาเจอสบาย
ที่สปปลาวไป
เห็นบอก
อ่า
ปืนเอามาเจอสบาย
เทียบห้อยหลังจากที่ว่ามีแจ้งการออกตั้งแต่พุละวันที่สิบแปดเนาะถ้าถ้าจื่อ
กระสอบหนึ่ง
ฟังฟัง
บ่ผิดถ้าจื่อผิดขอโทษขออภัย
อ่ะเอาละเตรียม
ก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดเนาะภายในเจ็ดวันให้ออกจากจังหวัดอุดร
แล้วแล้วมา
โอ
ก็คือในปัจจุบันได้กลับมาที่สปปลาวไปที่ห้อยและท่านก็ได้ออกมาชี้แจงเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่ามันเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ไปฟังคลิปนำกันว่าเพิ่นจะชี้แจงแนวใด
้
นี้พระอาจารย์จะมาขอ
อ่ะพี่น้องเลยเนาะคลิปตัวนี้คือ ตู้คำได้ลงไปแล้วเนาะที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นได้ออกมาชี้แจงนี่พี่น้องก็มี นี่พี่น้อง อ่าพระดิน ออกมาชี้แจงเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาบอกแล้วว่า
เขาบอกว่ามีการก่อสร้างถ้ำน้ำตกพญานาค
อ่า
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บระหว่างการ ระหว่างการก่อสร้างมีพระอยู่รูปหนึ่งคือตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเนาะมีพระบอกว่าเฮ้ยลองทุบดูซิไอ้ตรงถ้ำน้ำตกตรงเนี้ยมันมีคนเอาของต่ำมาซุกเอาไว้
อืม
ตอนแรกทุกคนก็ตกใจนะคะแต่พอทุบออกมาจริงๆที่อุดรค่ะถ้ำน้ำตกพญานาคอ่ะมีพวกผ้าอนามัยกับพวกผ้าถุงผู้หญิงแล้วก็เสื้อผ้าเปื้อนเลือดซุกเอาไว้จริงๆคุณผู้ชมปฐมบทต้นเรื่องมันมาจากตรงนี้ค่ะ
เอ้า
แล้วตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นเรื่องของแบบช่างก่อสร้างเขาไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ แต่เหตุการณ์ทั้งหมดไม่แน่ใจว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าเพราะผ่านมาถึงวันนี้คุณผู้ชมคะพระที่บอกว่ามีการนั่งทางในแล้วนิมิตเห็นว่าให้ไปทุบที่ถ้ำน้ำตกพญานาคดูหน่อยมีของไม่ดีอยู่ในนั้นชื่อว่าพระลินแล้ววันนี้กลายเป็นประเด็นมากเลยเพราะเห็นบอกมีจดหมายจากเจ้าคณะของจังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมมีหนังสือให้พระลินพ้นจากเขตการปกครองของเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีและไม่ใช่แค่พระลินคนเดียวเพราะพระลินเนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทยคือเดิมทีเป็นพระจากสปปลาวนะคะ
อืม พระลาวนะครับพี่น้อง
มาอยู่ในไทยกับน้องชื่อว่าพระบัวไล แล้วก็เหมือนกับมาธุดงค์มาสร้างเหมือนกับเป็นสำนักสงฆ์ถ้ำน้ำตกพญานาคอะไรเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีกลายเป็นว่าชาวบ้านน่ะไม่แน่ใจว่ามีใครไปร้องหรือเปล่าคุณผู้ชมทางด้านของเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีฝ่ายธรรมยุทธ์ออกคำสั่งทำหนังสือขับพ้นเขตการปกครองของคณะสงฆ์ฐานมอมเมาประชาชนด้วยอวิชชาสร้างความหลงผิดต่อพุทธศาสนา
อ่า แม่นพี่น้อง
ประพฤติตนไม่สำรวมแล้วบอกไม่ได้มีแค่เรื่องถ้ำน้ำตกพญานาคนะคะเห็นบอกมอมเมาประชาชนไปสักยงสักยันอะไรไม่รู้ให้กับทางด้านของชาวบ้านคุณผู้ชมคะวันนี้อมรินทร์ทีวีลงพื้นที่ไป
อืม
และเห็นบอกว่ามีคลิปของพระลินที่ชี้แจงหลังจากที่มีคำสั่งของคณะสงฆ์ไทยออกมาเรื่องที่บอกให้ถูกขับออกจากวัดพระลินเองตอนนี้เห็นบอกออกจากพื้นที่จุดตรงนี้แล้วแต่อัดคลิปชี้แจงในโลกออนไลน์ค่ะ
วันนี้พระอาจารย์จะมาขอชี้แจงประเด็นดราม่าเรื่องเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์ ที่มีหนังสือออกมาให้พ้นจากเขตการปกครองของท่านต้องขอขอบคุณในความเมตตาครูบาอาจารย์ที่ยังมีหนังสือมาให้แต่หนังสือที่ทำมานี้ก็คือเป็นเรื่องราวอันเก่าอันเดิมเคยไปกราบเรียนท่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาทำตามที่ท่านบอก โอ้แต่นี้ก็เอาเรื่องเก่า
อ่ะโอเคพี่น้องเฮาเบิ่งส่ำนี้พอเนาะเพราะว่า ติดตามข่าวมันก็อ่ามีประเด็นนี่แหละพี่น้องคือ อ่าก็ตามที่ว่าทุกคำติดตามข่าวนะครับเนาะถ้าว่าบ่มีผิดพลาดอันใดคือว่าอ่า ท่านนี่เนาะพระอาจารย์ลินนี่ก็คือได้เดินทางกลับสปปลาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นก็บ่ได้ขับไล่แล้วก็บ่ได้อ่า ให้ออกจากประเทศไทยดอกเนาะพี่น้องเพิ่นแค่ปลดอ่า ผู้ปกครองอำนาจที่ว่าอยู่ในวัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้ปลดออกเพราะว่าทำผิดวินัยอย่างนี้แหละเนาะก็ บางคนเนาะบางคนคอมเมนต์ของตู้คำแล้วก็หลายๆคนออกความคิดเห็นก็คือว่า อ่าเพิ่นว่าทางอ่า พระลินน่ะเป็นคนเฮ็ดเองพี่น้องเพราะว่า เป็นคนสร้างเองเนาะพญานาคตนนี้พี่น้องสร้างแล้วก็พระลินน่ะเป็นคนจงใจเอาอ่า สิ่งต่ำหรือว่าที่ผ้าถุงหรือผ้าอนามัยเนาะพี่น้องปื้นเลือดแหละเข้าไปในตัวของอ่ พญานาคนั่นแหละเนาะพี่น้องอันนี้คือ เอฟ ซี ทุกคำบอกมาเนาะแล้วก็ มาทำเป็นว่านิมิตเห็นเนาะหรือว่าฝันเห็นนั่นเองพี่น้องเอ๋ยเนาะ และบัดนี้เพิ่นก็ทั้งอ่าอาสาวิชานี่พี่น้องเป็นเป็นวิชาทั้งทั้งอ่าพวกยันพวกสักยันพวกไสยศาสตร์เนาะนี่แหละพี่น้องแต่บัดอ่าเป็นธรรมกายเนาะธรรมประยุทธ์นี่อย่างแหละพี่น้อง อ่า มันก็เลยตรงข้ามกันเนาะพี่น้องอ่าและที่นี่ที่ว่าทุกคำติดตามข่าวก็ ท่านเพิ่นท่านลินเนาะหรือว่าพระลินนี่ก็เพิ่นได้กลับไปสปปลาวแล้วเนาะเพิ่นเนื่องจากเพิ่นได้กลับไปฝึกตนเนาะและก็มี เอฟ ซี เนาะหลายคนมาเออทำไมอ่าถ้าเก่งจริงทำไมไม่ไป อ่า ช่วยประเทศเจ้าของให้เจริญรุ่งเรืองเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะอันนี้เขาการบ่ว่ากันเนาะแล้วแต่มุมมองความคิดของมันและทุกครั้งก็คิดแบบนั้นคือกันพี่น้องเอ๋ยเนาะคิดแบบคืออ่า เอฟ ซี ทุกคำเม่นมาพี่น้อง แม่นพี่น้องทุกคำมาคิดอย่างนั้นเนาะ เป็นยังคือมาพี่เนาะพี่น้องแต่มันกับบ่บ่ผิดดอกนะครับมามามาสร้างหรือว่ามาอ่า ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทางนี้ได้อ่า กราบไหว้ก็ดีใจด้วยเนาะแต่ว่าท่านมาทำแบบนี้บางคนก็แบบว่าประเด็นที่ทุบนั่นก็ท่านสร้างเองเนาะเกือบสองล้านกว่าจะนู้นแล้วมาทุบเองมาทำเองมันก็ ยังไงอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยนั่นแหละพี่น้องตามที่ติดตามข่าวก็ ท่านก็ได้กลับสปปลาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะและทุกคำก็อยากถามทุกคนว่า ทาง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวคิดยังไงเนาะกับพระท่านนี้อ่านี่คือทุกคำขอตามความรู้สึกของ พี่น้องชาวลาวเนาะเพราะว่าท่านเองก็เป็นพระสปปลาวพี่น้องเอ๋ยเนาะคนติดตามกันหลายเติบพี่น้องทั้ง TikTok เก้าแสน แปดแสนเนาะอ่า ทั้งเงิน YouTube ทั้งช่องเพจของเพิ่นก็เป็นล้านกว่าผู้พี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าเป็นพระดังพอสมควรที่ตามที่เพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นพระดังอ่าทางลาวเฮาก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่ว่ารู้จักท่านเนาะและทางนี้ก็อาจสิรู้จักหลายในทางโลกโซเชียลอย่างนี้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าก็ ทางออนไลน์ทางโซเชียลธรรมะเดี๋ยวนี้ก็สอนทางนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งไปอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ท่านเพิ่นก็สอนทั้งโลกโซเชียลนำทั้งภายนอกภายในในวัดในวาเนาะท่านก็แนะนำเบิดพี่น้องเอ๋ย แต่มันก็ คือว่าเอาแหละพี่น้องเนาะทำกรรมดีก็ได้กรรมได้ดีทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วบางทีท่านอาจจะ อ่าอยากแบบว่าจังใดพี่น้อง ทำความดีเนาะแต่มันก็ยังมีแบบว่ากิเลสยังมีกิเลสพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าหลายคนเนาะสำหรับทุกคำเองทุกคำกันยังว่า คำว่าพระสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไปปฏิบัติแล้วนี่คือละหมดเลยเนาะพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้บอกได้สอนอ่ามีองค์รักษ์ของพระพุทธเจ้าไปนำเนาะก่อนพระพุทธเจ้าจะบวช เพิ่นใช้มีดดาบเพิ่นได้ตัดผมเองเนาะอ่า องค์รักษ์เพิ่นก็เลยถามเนาะ แต่พระพระพุทธเจ้าเลยตรัสบอกว่า ละเนาะคือเฮาละทั้งโลกคือละบ่มีหยังเนี่ยการตัดผมโกนผมโกนหัวนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะคือแบบว่าละไม่สนอย่างแล้วบ่เอาแล้วปล่อยวางหมดทุกอย่างมีแต่นำธรรมะสอนเนาะอ่าเพราะว่าโลกมนุษย์เราเวียนว่ายตายเกิดเนาะถ้าบ่อยากเกิดหรือว่าบ่อยากเวียนว่ายตายเกิด มันก็เป็นไปบ่ได้เพราะมันเป็นกรรมเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทุกคำก็ฝากไว้สำนี้ซะก่อนนะครับนะจากใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปนะครับนะอ่ะแต่ว่าตู้คำเว้าผิดพลาดประการใดเนาะ เว้าผิดเว้าบ่ถูกเว้าจังใดเนาะบางเทื่อตู้คำก็อาจสิฮู้เท่าบ่ถึงการก็โปรดพิจารณาและก็แนะนำติชมตู้คำได้นะครับนะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เนาะกดติดตามให้แน่พี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็ อ่าบ่ข้ามบ่กดข้ามโฆษณาให้ตู้คำพี่น้องเอ๋ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเอาจากใดก็อยู่ดีมีแฮงนอนหลับฝันดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางนี้ฝนตก สามสี่ มื้อเลียนติดเลยพี่น้องโอ้ยเนาะแห้งขนาดเลยยังโชคดีแต่ว่าตกกลางคืนเนาะเราก็ได้พักผ่อนถ้าตกกลางเว้นนี่โอ้ยจะไปเฮ็ดงานจังใดพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอาทุกคำก็คือเสียขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปก็คือเสียขอตัวกล่าวคำว่า สวัสดีครับและสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย